นี่คือจานสลัด
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
เรียบร้อยเจ้าเอ้ย มื้อนี้กินหอยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำข่อยมาเด้อ มึงดูมีแต่โตใหญ่ๆ หมู่เจ้า พุงๆ ทั้งนั้นเลย มา สุดยอด มา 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 ไปกินกันเลยจ้า จานสลัดนะคะ จะกินกับหอย แล้วก็เฟรนช์ฟรายเด้อหมู่เจ้านี่เด้อ มาเด้อจ้า มากินนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มื้อนี้นะคะก็มาชวนพี่ชวนน้องกินสลัดนะคะ เพื่อสุขภาพ <laughs> จะมันเพื่อสุขภาพคักหมู่เจ้า เฟรนช์ฟรายก็มานะคะ เฟรนช์ฟรายก็มา หมู่เจ้าเอ้ย คักบ่ยังวะ นานๆ กินที บ่เว้าหลายอย่าห่างนะคะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ นะคะ ที่สำคัญที่สุดโทษทีนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยจักหน่อย นี่เลยหมู่เจ้า หอยจ้า หอย หอยนะคะ อย่างนี้เลย มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆ นะคะ กินทั้งสลัด กินทั้งอันนี้เรียบร้อยไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน แต่ขนาดอาหารบ้านเฮาก็ต้องมีผักมีหมี่เนาะค่ะ แซ่บหมู่เจ้า ตัวมีแต่ตัวใหญ่ เลิกงานมาหมู่เจ้า นี่ละอาหารข่อย บ่มีหยังหลายนะคะ กินง่ายๆ กินแบบเขาก็ได้ กินแบบเฮาก็ได้นะคะ แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าอาหารทะเล หอยหวานทางนี้บ่มี บ่เห็นไหม จักสิมีบ่มี แต่ว่าหากบ่เห็นนะ ฝูงบินต่ำตามกินหอยหมู่เจ้าเอ้ย บัด มีแต่ตัวใหญ่ มื้อนี้กินอาหารที่บ่สามารถเว้าได้ <laughs> อื้อหือ อร่อยนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ ตัวนี้ประมาณอยู่ 12 หรือ 14 ยูโร บ่แน่ใจ 2 กิโลนะคะ บ่แม่นกิโลเดียวหมู่เจ้า แต่ทางบ้านเฮาเขาเจ้าสิกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กินได้นะคะ แต่ว่าบ่ค่อยปานใดนะคะ กินสไตล์เขา กินแบบ ตั้งแต่กี้บ่เคยกิน กินกับเฟรนช์ฟราย บัดได้กินแล้วบัดติดใจบาดหมู่เจ้า มะเขือเทศค่ะ อื้อหือ นี่คือหมายถึงว่าถึงช่วงฤดูกาลที่กินหอยถูกต้องนะคะ เพราะหยัง หอยสิตัวใหญ่นะคะ หมู่เจ้า เห็นบ่ บางเทื่อเฮากินน่ะ เฮาซื้อมาเร็วจั่งซี้ สิเจอหอยตัวน้อย รสชาติน่ะได้นะคะ แต่ว่าหาก ก็คือว่า มันบ่แม่นฤดูมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ นี่จั่งซี้นี่ ช่วงนี้ จนเข้าช่วงหน้าหนาวอีก จนไปฮอดเดือน ในช่วงหน้าหนาวก็ยังมีอยู่ นี่ล่ะ หมู่เจ้า อาหารการกินง่ายๆ อีหลี เฮ็ดแบบใส่บ้าน เฮ็ดคือบ้านเขานี่ก็คือใส่ครีมเนาะค่ะ ใส่ครีม ใส่แอลกอฮอล์นะจักหน่อย กินกับมัน มันทอดนี่แหละ หมู่เจ้าแซ่บ เอาละค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้มวยขอกินต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนาะรักษาสุขภาพคือเก่าเนาะค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ ไปไสมาไสกะคือเก่านะคะ แมสกับเจลล้างมือนั่นเองเนาะค่ะ ไว้พ้อกันค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วมื้อเจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายจ้า สวัสดีค่ะ